อ่ะ ใน มาที่โปรแกรม Microsoft Word นะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหา เลื่อนหรือว่าแทรกไหมครับ แทรกแล้วทีนี้ก็จะต้องมาพิมพ์ตัวเลขใหม่ นะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับ สมมติผมแทรกเข้าไปนะครับ แทรกตารางเพิ่มเข้าไป อ่ะเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นช่องว่าง ทีนี้นะครับ ก็จะต้องมาพิมพ์ เลขใหม่นะครับ แล้วลบออกทีละตัว นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเสียเวลามากเลยนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เราก็คุม ลำดับ หนึ่งถึงเก้า นี้นะครับ แล้วเราก็ ไปที่ Home นะครับ แล้วก็เลือกเรียงลำดับตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลบออกก่อนนะครับ นี่เสร็จแล้ว นะครับ อันนี้ก็พิมพ์ ชื่อแทรกได้เลยครับ แบบนี้นะครับ อ่า ง่ายนิดเดียว อ่า นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ อืม คลิปนี้ก็ ง่ายๆแค่นี้ครับ สวัสดีครับ